สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะครับ ในหัวข้อข้อความสำคัญจากพญานาคในช่วง 3 เดือนนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งสมาธินะครับ เพื่อสื่อจิตสื่อใจถึงองค์พญานาคนะครับ หากท่านมีพญานาคหรือว่ามีครูบาอาจารย์เคยไปไหว้พญานาคที่ไหนหรือศรัทธาองค์ใด ให้ตั้งจิตถึงองค์นั้นนะครับพญานาคทั้ง 4 ตระกูลนะพลังงานของพญานาคทั้ง 4 ตระกูล พลังงานของพญานาคทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณทุกๆดวงพลังงานนะครับ ให้สื่อพลังงานถึง ในการดูพิยากาศในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสับให้สักครู่นะครับ จะมีไพ่ทั้งหมด 5 กล่องด้วยกันนะครับ ถ้าหากท่านรู้สึกกองไหนเห็นเด่นชัดที่สุดกองไหนรู้สึกถูกชะตาที่สุดนะครับ ให้เลือกเพียง1กองเท่านั้นนะครับ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 แล้วก็กองที่ 5 นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะครับ พลังงานของกองที่ 1ไพ่ขึ้นเป็นพระอัฏฐารีสวรนะครับ พลังงานอารมณ์ขององค์พญานาคนะขึ้นเป็นงูด้วยเห็นไหมคือเป็นพลังงานของความรู้สึกนะในเรื่องของความเป็นลูกเป็นหลานนะคอยปกปักรักษานะครับ เป็นพลังงานของความเป็นห่วงเป็นใยนะคอยดูแลนะมีพลังงานแบบนี้บ่งบอกได้ว่าท่านคอยปกปักรักษาคุณมาตั้งแต่เกิดแล้วนะเหมือนได้เกิดมาพบชาตินี้คุณมีพลังงานที่มีเชื้อสายพลังงานของพญานาคแบบโดยตรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นพลังงานของการที่เมื่อคุณคิดดีเมื่อคุณทำดีเนี่ยคุณจะได้รับพลังงานที่ดีนะครับจากองค์พญานาคนั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของข้อความสำคัญนะครับกับองค์พญานาคจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็น คนน่ากลัวกับผีนะครับข้อความสำคัญนั้นคือการทำความดี การทำความชั่วนะครับการที่คุณยึดมั่นในศีลนะไพ่ขึ้นเป็นทั้งขาวและดำอยู่ที่คุณเลือกนะว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนนะว่าคุณจะเป็นคนอย่างไรในการใช้ชีวิตนี่คือเป็นข้อความสำคัญที่องค์พญานาคอยากบอกคุณให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะอยู่ในคุณงามความดีเพื่อจะ ทำทุกๆอย่างให้เกิดความสำเร็จเวลาจะทำอะไรก็ตามหากคุณอยากจะมี พญานาคคุ้มครองคุ้มชะตาตัวคุณไปทั้งชีวิตนะคุณต้องมีศีลแล้วก็มีธรรมเพื่อจะดำเนินชีวิตไปที่ทางที่ดีได้หรือไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดก็จะสมหวังสมปรารถนานั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของภารกิจที่ต้องทำหรือองค์พญานาคท่านอยากให้คุณไปทำอะไรไหมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ฉุดนะครับ สิ่งที่อยากจะไปถามไพ่ขึ้นเกี่ยวกับแม่น้ำนะดูสิมีแม่น้ำอยากให้คุณไปไหว้นะอยากให้คุณไปหาพ่อนะไปหาองค์พญานาคไปหาพลังงานไปเติมพลังใจนะครับเพื่อที่จะเสริมบารมีของตัวคุณนะครับไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนที่เกี่ยวข้องพญานาคนะครับเป็นทั้ง จังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีนะหรือว่าเป็นจังหวัดใดที่คุณรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกชอบที่จะไปหรือเคยไปที่ไหนแล้วรู้สึกที่นั่นเหมือนบ้านจังเลยแต่ต้องเป็นเกี่ยวกับแม่น้ำนะเกี่ยวกับแม่น้ำโขงก็ได้นะลองไปไหว้ดูเพื่อจะหนุนนำให้ เรื่องของการสืบ เชื้อสายการสืบต่อการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้พลังงานมันเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น นะครับ ไพ่ขึ้นดีกว่าเดิมมาเนี่ยไปแล้วดีกว่าเดิมนะไปแล้วพลังงานก็จะทำให้ ทุกๆอย่างมันดีขึ้นหรือในห้วงช่วงนี้คุณรู้สึกว่าดวงตกเหลือเกินชีวิตมันไม่ค่อยมีชีวิตชีวาทุกอย่างมันเป็นไม่ได้ค่อยดังใจเท่าไหร่นะทุกๆอย่างอยากให้มันดีขึ้นเนี่ยลองไปหาท่านและสัญญาเก่าสัญญาณเก่าต่างๆจะกลับคืนมาหาคุณอะไรที่เคยเป็นของคุณเนี่ยจะกลับมานะไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จความมั่งคั่งหรืออะไรก็ตามที่คุณ ปรารถนาจะสมหวังนะกับการที่คุณกลับไปหาองค์พ่อพญานาคกลับไปหานะเชื้อสายที่คุณมีอยู่ดั้งเดิมให้จิตวิญญาณให้พลังงานจิตใจตัวคุณนำพาเถอะเพื่อจะหนุนนำความสำเร็จนั่นเองนะมาดูในเรื่องของ คำเตือนจากพญานาคนะครับ ไพ่ขึ้นแย่งชิงนะครับ อย่าจง คิด ที่จะ อาฆาตแค้นใครอย่าจงยึดติดกับโลกใบนี้จนเกินไปนะเราอยู่ใช้ชีวิตเพื่อปฏิบัติ ละตัวตนตัวเองออกไปนะทุกๆอย่างมันมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่แล้วก็มีดับไปนะทุกอย่างถ้าเราสังเกตนะพลังงานหลายๆอย่างนะตั้งแต่แรกแล้วเห็นไหม พลังงานนะ ผู้สร้างและผู้ทำลายนะครับพลังงานนะครับของความดีและความชั่วนะครับพลังงานทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตใจของตัวคุณเมื่อจิตใจคุณขาวสะอาดนะไม่ต้องไปยื้อแย่งอะไรกับใครนะแล้วก็ทำคุณงามความดีนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาดีอยู่แล้วนะขอจงทำต่อไปเพื่อจะ สมปรารถนาได้รับความสำเร็จดังใจที่คุณ คาดหวังเอาไว้นะครับขอเป็นพลังใจให้ ดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะครับ กองที่2ไพ่ขึ้นเป็น อธิษฐานนะครับพลังงานของ องค์พญานาคนะเป็นพลังงานของการที่ นึกถึงคนึง คิดนะถึงตัวคุณนะครับเป็นพลังงานของความที่หากใครนะได้ไปไหว้นะครับในห่วงช่วงนี้นะย้อนหลังนะ3 เดือนนะครับ เหมือนเป็นพลังงานที่ท่านอยากจะ ให้คุณกลับไปหาเป็นพลังงานของความนึกถึงเป็นพลังงานของความคิดถึงเป็นพลังงานของการที่อยากให้ไป สร้างพลังงานดีๆร่วมกันนะเป็นพลังงานของการที่ความคุ้นเคยนะเป็นพลังงานของการที่ รวมไปถึงเรื่องพลังงานของการที่ใครที่ไปขอพรใครที่ไปบนบานศาลกล่าวนะใครที่เคยไปหาแล้วไปบนบานศาลกล่าวแล้วไม่ได้แก้อันนี้ก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่ะมาดูซิพลังงานนี้นะครับมีข้อความสำคัญอะไรไหม ไพ่ขึ้นอำนาจบารมีนะครับ ในเรื่องของพลังงานที่เป็นข้อความของท่านเนี่ยคอย ให้พรนะจริงๆท่านให้พรได้ดีมากๆข้อความที่อยากจะบอกเป็นข้อความที่อยากจะช่วยเหลือคุณนั่นแหละหรือหากพรนั้นสำเร็จแล้วนะเป็นอำนาจบารมีคือท่านก็มาทวงบอกนั่นแหละว่า มาแก้บนได้แล้วนะมา ทำสิ่งที่มันให้มันถูกต้องมากขึ้นนะมันจะช่วยทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมด้วยหรือคุณอยากจะไปอะไรไปขออะไรต่อก็ได้ด้วยเช่นกันไพ่ขึ้นพลังงานของคำอธิษฐานการหนุนนำการช่วยเหลือนั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วมีภารกิจอะไรที่ต้องทำหรือไม่ ไพ่ขึ้นเป็นปล่อยของนะครับเนี่ยท่านพร้อมนะที่จะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยเข้าไปหานั่นแหละปล่อยของคือการไปแก้ให้เรียบร้อยนะหากใครบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็จงแก้ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นนะไม่ว่าจะบนด้วยเรื่องอะไรก็ตามหรือว่าขออะไรไว้แล้วบนเรื่องอะไรไว้ก็ทำให้มันครบเต็มจำนวนนะครับเพราะท่านค่อนข้างจะมีบารมีมากๆแล้วก็จะไม่ดีกับตัวคุณด้วยหากคุณไม่ทำไม่แก้นะครับเพราะท่านให้แล้วเราต้องยึดถือในสัจจะของคำพูดของตัวคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเรียนเชิญเรียนเชิญนะเลยไพ่ขึ้นย้ำมาอีกหนึ่งรอบนะครับว่า มาเถอะนะมาแก้ให้เรียบร้อยหรืออยากจะไปขออะไรต่อท่านก็พร้อมที่จะให้เหมือนกันนะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสะพานบุญเนี่ยมันเหมือนบุญนำพาแล้วแหละนะแล้วท่านก็คอยปกปักรักษาช่วยเหลือตัวคุณได้ต่อนะอะไรที่ทุกข์อะไรที่ไม่สบายใจก็ไปบอกไปร้องไปขอไปอธิษฐานขอได้นะท่านก็คอยหนุนนำช่วยเหลือขอจงมีสัจจะในคำพูดก็เพียงพอนะครับมาดูคำเตือนดีกว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณไหมเดี๋ยวสิ ไพ่ขึ้นสติปัญญาจงมีสติปัญญานะกับการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตามนะ หากคุณไม่อยากที่จะมีชีวิตที่ตกต่ำไม่อยากจะมีชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ไม่อยากจะมีความ การใช้ชีวิตด้วย อับจนหนทางเราก็ทำคุณงามความดีใช้สติปัญญาตัวคุณในการคิดแก้ไขปัญหาต่างๆอย่ามัวแต่ขออย่ามัวแต่คำ อธิษฐานอย่างเดียวมาดูสิอย่ามัวแต่ร้องขอเยอะท่านก็รู้แหละว่าบางสิ่งบางอย่างท่านก็ช่วยได้แต่ขอเถอะนะทำเองด้วยนะทำด้วยสติปัญญาตัวเองก่อนและท่านจะคอยหนุนนำช่วยเหลือคุณอีกหนึ่งช่องทางไม่ใช่ว่าเอาแต่ขอเอาแต่ร่ำร้องร่ำให้อยากได้อยากนู้นอยากได้นี้แต่ไม่ทำอะไรเลยไม่ดีนะท่านขอเชียร์ช่วยแล้วแต่ขอให้คุณทำด้วยสติปัญญาก่อนนะให้พยายามก่อนแล้วท่านจะช่วยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับกองที่3ไพ่ขึ้นเป็น stop หยุดนะครับพลังงานของความรู้สึกที่มันเป็นพลังงานของ พญานาคที่รู้สึกแบบ นะคุณต้องหยุดการทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะหรือหากคุณทำอะไรผิดอะไรไว้ผิดครูนะหรือไปบนบานศาลกล่าวแล้วไม่ได้แก้นะพลังงานอันเนี้ยต้องชะงักต้องตั้งสติเยอะๆลองคิดพิจารณาดีสิว่าเฮ้ยคุณมีอะไรผิดต่อท่านหรือเปล่าคุณทำอะไรมาหรือเปล่าหรือว่าคุณไปบนบานศาลกล่าวแล้วลืมโอเคถือว่าอันนี้เป็นสติให้ตัวคุณให้ไปแก้การบนบานศาลกล่าวให้เรียบร้อยอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับก็อย่าที่จะชะล่าใจจนเกินไปนะหากคิดในใจไม่มีนี่นาเป็นพลังงานของการที่คุณต้องหาเวลา ไปพบไปผ่านนะพลังงานพญานาคที่พยายามจะทวงสัญญาในอดีตชาติได้ด้วยนะครับพลังงานตรงนี้นะครับดูซิว่ามีข้อความสำคัญอะไรไหม ไพ่ขึ้นบุญส่งถึงนะครับเนี่ยท่านต้องการแล้วนะคำที่ท่านอยากบอกคือ เป็นพลังงานของการที่ท่านเริ่มส่งสัญญาณเตือนนะส่งสัญญาณบอกจงมาหานะจงมาให้พบกันนะมาเพื่อจะ ปลดบางอย่างมันจะมี2อย่างนะข้อความเนี้ยจะเป็น2อย่างอย่างแรกนะหากใครที่เคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะไปแก้เนี่ยท่านมาตามท่านมาทวงแล้วนะครับอย่างที่2นะถ้าคุณไม่เคยจะบนบานศาลกล่าวอะไรเลยนะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานของการที่เรากับท่านเคยมีกรรมร่วมกันมาก่อนนะบุญส่งถึงให้คุณได้ไปพบให้คุณได้ไปหานะครับให้คุณได้ไปส่งสัญญาณไปส่งบุญนะอุทิศบุญส่วนกุศลในไปสร้างพลังงานดีๆร่วมกันเพื่อจะเคลียร์กรรมกันนะครับมาดูสิในเรื่องของพลังงานนะครับภารกิจที่ต้องทำนะดูสิ ไพ่ขึ้นเป็น ทางที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มมีการเดินทางมาแล้วนะแสวงบุญนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนที่เกี่ยวกับแม่น้ำนะที่เกี่ยวกับพลังงานที่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลหรือการไปร่วมพิธีนะเกี่ยวกับพญานาคทั้งหมดทั้งมวลในห้วงช่วงนี้ต้องแสวงหาเพื่อจะไปถึงนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการส่งดวงวิญญาณนะมีบางดวงวิญญาณที่เป็นพญานาคที่เกี่ยวข้องคุณนะ แล้วก็พลังงานนี้ไม่ใช่เป็นพญานาคที่เป็นองค์ใหญ่ๆไม่ได้เป็นองค์ที่เป็นเทพเทวาแต่เป็นองค์ที่เป็นทั้งองค์ เป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยนะรวมถึงองค์เทพเทวาก็มีแต่คุณมีการเกิดมาหลากหลายภพหลากหลายชาติเพื่อที่จะมาเคลียร์กรรมซึ่งกันและกันเคยเป็นทั้งพ่อเคยเป็นทั้งแม่เคยเป็นทั้งสามีเป็นทั้งภรรยามาร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นมันถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณเองเนี่ยจะต้องไปเคลียร์นะเรื่องของวิบากในเรื่องของกรรมนะเราไม่รู้หรอกว่าคุณเองเนี่ยเคยไปทำอะไรมาในอดีตชาติไม่เป็นไรนะแต่ขอให้พิยการ์ดกองนี้เป็นสัญญาณพลังงานที่เตือนก็แล้วกันนะไม่ว่าคุณจะไปจังหวัดไหนที่เกี่ยวข้องพญานาคให้คุณไปขออโหสิกรรมนะครับกรรมใดที่เคยกระทำร่วมเกินกันมานะทั้ง อดีตชาตินะทั้งปัจจุบันชาตินะให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่จะเป็นดวงภพดวงจิตดวงใดก็ตามนะที่ เคยมีร่วมกันมานะขออโหสิกรรมกันไปนะเพื่อจะเคลียร์พลังงานให้สิ่งนี้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเติมไฟนะครับเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่เมื่อเคลียร์กรรมกันแล้วนะก็เป็นการเติมไฟเติมกุศลสร้างบารมีอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับองค์พญานาคทุกๆพลังงานนะทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณที่เคยมีกรรมร่วมกันนะเคยขอให้ชาตินี้เป็นชาติที่เราสร้างกุศลร่วมกันนะแล้วเป็นพลังงานของการที่หากใคร เคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะครับก็จงไปนะเพื่อจะเคลียร์ในเรื่องของการ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับในเรื่องของไปถวายของไป บนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็คืนให้เรียบร้อยนะเป็นการเติมไฟและขอใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคำเตือนนะจากพญานาคนะครับเป็นอย่างไรไปดูสิ ไพ่ขึ้นรักสามเศร้านะครับมีกรรมที่ผูกโยงร่วมกันนะคำเตือนบอกว่ากรรมตรงนี้ต้องแก้ให้เรียบร้อยมันผูกโยงกันมาเยอะซะเหลือเกินนะคุณมีภพชาติที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงนะครับมันมีทั้งภพทั้งดีภพทั้งไม่ดีด้วยนะต้องเป็นเรื่องธรรมดานะเราอย่าไปคิดตื่นตระหนกนะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเคยไปทำอะไรมาบ้างหรือคุณเคยไปพบไปเจออะไรมาบ้างไม่เป็นไรนะคุณเกิดมาพบชาตินี้แล้วก็ให้คุณทำในคุณงามความดีนะเพราะว่าท่านบอกแล้วว่าเตือนว่ามันมีภพที่มันติดกันมีภพที่มันเกี่ยวโยงกันทั้งดีและไม่ดีนะครับแต่สิ่งนี้มันคือการอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับองค์พญานาคเพื่อที่จะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลกัน ต่อไปนั่นเองแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะครับ กองที่4ไพ่ขึ้นเป็นตัดขาดนะครับเป็นการตัดขาดตัดภพตัดชาติตัดกรรมนะครับเป็นพลังงานของ องค์พญานาคที่รู้สึกอยากจะ มีพลังงานของการตัดพลังงานที่มันไม่ดีออกไปนะหรือมีบางอย่างที่อยากจะเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกคุณนะในเรื่องของการที่ส่งพลังงานหรือการที่ให้คุณรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเชื่อมโยงกับองค์พญานาคนะเป็นพลังงานของการที่ได้เคยพบได้เคยผ่านได้เคยรู้จักได้เคยเข้าใจนะเป็นพลังงานของความ คิดถึงเป็นพลังงานของการที่อยากจะเข้าหาอยากจะ อโหสิกรรมอยากจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะอยากจะตัดภพที่มันไม่ดีและร่วมสร้างพลังงานดีๆนะครับอ่ะมาดูซิว่า ข้อความสำคัญหลัก ขององค์พญานาคเป็นอย่างไร ให้ขึ้นเป็นปรงนะในเรื่องของการตัดพร้อมกับปรงเลยนะ คำนี้เป็นคำที่ เป็นการอโหสิกรรมนะเป็นข้อความคำว่าอโหสิกรรมการ อุทิศบุญส่วนกุศลนะการให้อภัยซึ่งกันและกันการตัดภพการตัดชาติการสื่อสารการสร้างพลังงานที่มันเป็นเรื่องของกรรมที่มันสร้างร่วมกันมาแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีนะพลังงานเนี้ยมันเป็นพลังงานของการที่หากคุณมีการที่ได้รับพลังงานบางอย่างหรือไปสถานที่ต่างๆนะหรือว่าการได้ฝันอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพลังงานที่มันเริ่มมีข้อความบางอย่างที่มันเข้ามาเยอะๆแล้วมันเริ่มที่จะรู้สึกแหละแต่คุณก็มีโอกาสที่จะเอ้ยมันก็ยังลังเลอยู่ว่ายังไงแบบไหนรู้สึกสงสัยในตัวเองมันรู้สึกแบบกระวนกระวายใจนะพลังงานเหล่านี้เราคิดไปเองหรือเปล่านะไม่ได้คิดไปเองเพราะพลังงานบอกค่อนข้างชัดเจนเป็นข้อความของการที่อโหสิกรรมนะการปรงการให้อภัยนะครับอ่ะมาดูซิว่าภารกิจหลักที่ต้องทำนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนาทีทองจงไปนะจงไปหาหนทางที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะเพื่อจะเคลียร์ในเรื่องของกรรมร่วมกันหากคุณฝัน หากคุณพบผ่านหากคุณพบเจอนะมีเหตุการณ์โดยบังเอิญก็จงไปอย่าที่จะลังเลสงสัยนะครับ ไพ่ขึ้นฐานบุญไปสร้างบุญร่วมกันนะต่อจากนี้เมื่อมีการตัดอะไรบางอย่างไปแล้วมันเป็นการสร้างบารมีร่วมกันไม่ว่าจะไปสร้างพระไม่ว่าจะไปสร้างพระอุโบสถทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกุศลก็อุทิศบุญให้ซึ่งกันและกันนะมันเป็นในเรื่องของการที่มันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลกันต่อนะอันนี้รวมไปถึงด้วยนะว่ามันเป็นเรื่องพลังงานของการที่หากคุณมีเซนส์นะหากคุณมีพลังงานที่เชื่อมโยงกับองค์พญานาคได้นะมันเป็นจุดเหมือนกันนะเป็นจุดเหมือนกันที่คุณสามารถสื่อสารพูดคุยนะอยู่ในจิตอยู่ในใจทำสมาธิแล้วพูดคุยได้นะถ้าคุณทำได้ในจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ท่านพร้อมมาสื่อสารด้วยนะ แล้วก็เป็นจุดที่ เป็นได้ทั้งฝันเป็นได้ทั้งเรื่องของจิตวิญญาณอันนี้แล้วแต่ความเชื่อหากคุณเข้ามากองนี้แล้วคุณมีสัมผัสตรงนี้จริงๆเนี่ยก็ให้คุณสืบต่อสานต่อด้วยเจตนารมณ์ขององค์พญานาคที่มาสื่อสารกับตัวคุณนั่นแหละนะครับ อ่ะมาดูคำเตือนดีกว่าคำเตือนท่านจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ คำเตือนไพ่ขึ้นหลอกหลอนนะฮะไพ่ขึ้นนอนนะฝันเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพลังงานความฝันเหมือนกันนะมีอะไรก็เจอในฝัน <laughs> มีอะไรก็เจอกันมีอะไรก็พบผ่านกันมีอะไรจะมาสื่อสารเองหรือจะมี คนที่เป็นผู้รู้จะมาบอกคุณเองนะไม่ต้องไปคอยหาอะไรเยอะหรือมีเหตุบังเอิญจะไปเกี่ยวข้องพญานาคก็จงไปอย่าที่จะรีรอนะครับเพราะท่านรอคอยอยู่ให้เราไปเคลียร์ในเรื่องของบุพกรรมต่างๆที่สร้างสะสมร่วมกันมานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ กองที่5นะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่5ดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นพลิกแพลงนะครับพลังงานขององค์พญานาคพยายามจะช่วยเหลือคุณนะเป็นพลังงานของความ อยากที่จะเข้าหาคุณอยากที่จะหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น พลังงานของความคิดพลังงานของความรู้สึกนะครับหรือคุณยังไม่เคยรู้จักองค์พญานาคเลยแต่มันเหมือนพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานของการที่อยากจะเข้าหาพลังงานของการที่อยากจะช่วยเหลือหรือคุณเจอเรื่องอะไรแปลกๆเจอพญานาคบ่อยๆนะเป็นพลังงานของท่านที่กำลังพยายามที่จะหนุนนำช่วยเหลือคุณอยู่ในห่วงช่วงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูซิว่า ข้อความสำคัญนะครับกับองค์พญานาคเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้น อิสระนะครับในเรื่องพลังงานนะครับในเรื่องของข้อความเป็นในเรื่องของการที่ให้คุณใช้ชีวิตอิสระนะใช้ชีวิตดังที่คุณต้องการนะครับแต่ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของการทำความดีด้วยนะไม่ใช่ว่าใช้อิสระแล้วเราก็ไปเบียดเบียนคนอื่นทำผิดศีลห้าทุกข้อเนี่ยก็ไม่ดีไม่ควรนะเพราะว่าคุณมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของพลังงานขององค์พญานาคทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจนะอยู่ที่ตัวคุณต้องอยู่ในพลังงานที่ดีๆนะข้อความสำคัญเป็นพลังงานของการที่ท่านให้คุณใช้ชีวิตอิสระเลยไม่บังคับกฎเกณฑ์แต่ขอให้มีศีลมีธรรมนั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่าภารกิจหลักที่ต้องทำมีอะไรไหมที่ท่านอยากให้คุณทำ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำมาค้าขึ้นให้คุณทำอาชีพสุจริตนะใช้ชีวิตที่ดีๆนะครับไม่ต้องไป แบบคอยหาอะไรเยอะแยะมากมายเพราะท่านอยู่กับตัวคุณอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสื่อสารได้ด้วยซ้ำไปเพราะท่านคือครูบาอาจารย์ท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคือพ่อท่านคือแม่ท่านคือ คนที่ปกปักรักษาตัวคุณนะแล้วคอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณที่ดีอยู่แล้วนะครับไพ่คือว่า พยายามที่จะ อย่าไปอาฆาตแค้นใครนะพยายามทำคุณงามความดีที่อยู่ในทิศทางที่ดีนะชีวิตของคุณก็จะดีตามนะไม่ต้องไปทำภารกิจอะไรเยอะมากมายไพ่คือว่าจงใช้ชีวิตที่ดีๆนะแล้วก็มีเวลาก็เข้าหาท่านมีเวลานะครับก็ไปไหว้นะครับตามศาลที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาลที่เกี่ยวกับพญานาคหรือไปจังหวัดที่เกี่ยวพญานาคก็ไปไหว้หน่อยเพื่อขอพรให้เกิดความสิริมงคลกับตัวคุณหรือสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จได้ไวได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของคำเตือนจากพญานาคนะครับท่านจะเตือนอะไร ไพ่ขึ้นเป็น เย็นชานะครับอย่าจงลืมนะลืมครูบาอาจารย์ลืม พลังงานของพญานาคท่านช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะอย่าหลงอย่าลืมมีอะไรก็ไปไหว้มีอะไรก็ไปร้องขอท่านคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยอยู่คุณอยู่เบื้องหลังยามทุกข์ยามเจ็บยามยากนะก็นึกถึงท่านนะองค์พญานาคจะคอยเข้ามาช่วยเหลืออย่างน้อยเป็นพลังใจให้ตัวคุณเนี่ยผ่านพ้นในทุกๆเรื่องราวนะทุกๆอย่างได้ให้เกิดความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับดังนี้ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ